การขยายผลงานวิจัยพร้อมใช้ประโยชน์ของกรมวิชาการเกษตรด้านพืชพันธุ์ดีและเทคโนโลยีการผลิตพืชสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นหลักยึดมั่นในการดำเนินชีวิตของพสกนิกรชาวไทยเพื่อรับมือวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและทรงวางรากฐานโครงการพระราชดำริไว้ทั่วประเทศซึ่งปัจจุบันโครงการตามแนวพระราชดำริต่างๆยังคงได้รับการสืบสานรักษาต่อยอดด้วยพระราชปณิธานอันมุ่งมั่นของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดเพชรบุรีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ในการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ก่อให้เกิดโครงการตามแนวพระราชดำริมากกว่า หนึ่งร้อย โครงการพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีได้แก่สับปะรดและอ้อยมีแหล่งผลิตสำคัญอยู่ในพื้นที่อำเภอท่ายางและอำเภอชะอำแต่เกษตรกรรายย่อยซึ่งเป็นเกษตรกรส่วนใหญ่นั้นขาดแคลนที่ดินทำกินจึงเกิดปัญหาเรื่องการเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำไร่ทำการเกษตรโดยขาดวิชาการมีการใช้พันธุ์พืชที่ไม่มีคุณภาพใช้สารเคมีเกินความจำเป็นและดินขาดการบำรุงรักษาส่งผลให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมตามมาดังพระราชดำริตอนหนึ่งในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่ห้วยทรายอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีความว่าพื้นที่นี้มีความเสื่อมโทรมฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเกรงว่าหากปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุดให้พัฒนาพื้นที่นี้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์และเกษตรกรรมให้ราษฎรที่ทำกินอยู่เดิมมีส่วนร่วมดูแลรักษาป่าไม้ได้ประโยชน์และอาศัยผลผลิตจากป่าไม้โดยไม่ต้องบุกรุกเข้าทำลายป่าไม้อีกต่อไปจึงเกิดโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นโครงการตามแนวพระราชดำริอีกโครงการหนึ่งที่พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าของเกษตรกรคือโครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยโดยมีพระราชดำรัสว่าการแก้ปัญหาเรื่องราษฎรเข้าไปบุกเบิกพื้นที่ป่าเป็นที่ทำกินนั้นควรดำเนินการให้เปลี่ยนจากการที่ราษฎรบุกรุกเข้าไปทำลายป่าโดยไม่มีการควบคุมให้เป็นการจัดสรรที่ดินในพื้นที่ป่าให้ราษฎรทำกินนอกจากนี้พระองค์ท่านก็ยังทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรให้เกษตรกรมีความรู้ด้านวิชาการและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องอีกด้วยโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำรินับเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริที่พระองค์ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินจากราษฎรเพื่อจัดทำเป็นศูนย์รวมพืชเศรษฐกิจของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีโดยเลือกพันธุ์พืชท้องถิ่นที่ดีที่สุดเข้ามาปลูกแล้วให้ภาครัฐและชาวบ้านร่วมดูแลแลกเปลี่ยนความคิดอย่างมีส่วนร่วม สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ ห้า เล็งเห็นถึงความสำคัญและได้น้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาอย่างยั่งยืนของรัชกาลที่ เก้า เข้ามาร่วมบูรณาการแก้ไขปัญหาดังกล่าวภายใต้บทบาทหน้าที่ในด้านการวิจัยและพัฒนารวมถึงขับเคลื่อนผลงานที่พร้อมใช้ประโยชน์ไปสู่เกษตรกรซึ่งมีความสอดคล้องและเชื่อมโยงกับการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีรวมถึงการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านการเกษตรด้วย บี ซี จี โมเดลการขยายผลงานวิจัยพร้อมใช้ประโยชน์ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบุรีดำเนินการในพืชเศรษฐกิจสำคัญ สอง ชนิด คือ สับปะรดและอ้อย สำหรับสับปะรดได้ขยายผลการผลิตสับปะรดพันธุ์เพชรบุรี ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ มีผลผลิตต่อไร่สูง รสชาติดี เป็นพันธุ์ที่เหมาะกับการรับประทานผลสด โดยเทคโนโลยีการผลิตของกรม คือการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และการปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันกำจัดโรคเหี่ยวในสับปะรด การจัดการที่ดีตามคำแนะนำจะมีผลผลิตต่อไร่เฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ด ตัน ซึ่งหากมีการปลูกสับปะรดพันธุ์เพชรบุรีทดแทนพันธุ์ปัตตาเวีย จะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อไร่ เมื่อคำนวณพื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมกับจังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่เพาะปลูกรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ไร่ ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนอ้อยได้ดำเนินการขยายผลการผลิตอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี ห้าสิบ ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ ให้ผลผลิตน้ำอ้อยต่อไร่สูง รสชาติดี มีกลิ่นหอม น้ำอ้อยมีสีสวย สามารถไว้ต่อได้ดี เป็นพันธุ์ที่มีความทนทานต่อโรค และการระบาดของหนอนกออ้อย โดยเทคโนโลยีการผลิตของกรมคือ การใช้ชีวพันธุ์แมลงหางหนีบขาวงแหวนในการควบคุมแมลงศัตรูพืช และการปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันกำจัดโรคใบขาวอ้อย ซึ่งการปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าว จะมีผลผลิตน้ำอ้อยต่อไร่สูงถึง ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ลิตร ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เมื่อคำนวณพื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่เพาะปลูกรวม สามหมื่นสามพันสามร้อย ไร่ ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ทางกรมวิชาการเข้ามาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนสายพันธุ์ก็จะมีพันธุ์เพชรบุรีหนึ่ง นะครับหลักๆที่จะเข้ามาช่วย ครับก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการ บำรุงรักษาตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยวครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ การใช้ปุ๋ย นะครับก็คือจะมีการใช้ปุ๋ยเติมอากาศนะครับสนับสนุนเข้ามาเพื่อช่วยในการลดต้นทุนนะครับในการใช้ปุ๋ยเคมีได้ครับ
อ้อยไปนี่เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ที่กรมวิชาการเขาแนะนำให้ครับเพราะเป็นอ้อยที่เป็นพันธุ์อ้อยที่ดีที่สุดตอนนี้ เอ่อ ที่ดีเพราะอะไรคือต้านทาน โรคแมลงรสชาติโอเคครับสี ตรงตามพันธุ์ที่ต้องการครับตลาดต้องการครับ
ทางกรมวิชาการก็จะให้ ถอน ในต้นของส่วนที่เป็นโรคหรือไม่ก็ฉีดยาเพื่อระงับ ในในสารของพวกอาไดอาซินอนอะไรพวกนี้ เพื่อกำจัดมดในด้านล่างของ ของต้นสับปะรด
ก็ดีค่ะ มีกรมวิชาการเกษตรเข้ามาแนะนำนำพันธุ์สับปะรดเนี่ยค่ะเพชรบุรีหนึ่งมาให้มาแนะนำแล้วก็ แนะนำการปลูกแนะนำการใช้ปุ๋ย แนะนำทุกการกำจัดแมลงอะไรพวกเนี้ยก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นลดรายจ่ายลงได้เยอะ เราก็ลดต้นทุนการจะใช้เคมีไป
การดำเนินงานดังกล่าว โดยใช้โครงการตามแนวพระราชดำริเป็นศูนย์กลางในการขยายผล นอกจากจะเป็นการสร้างการรับรู้และภาพลักษณ์ที่ดีแก่กรมวิชาการเกษตรในวงกว้าง แล้วยังตอบวัตถุประสงค์ในการถ่ายทอด และปรับใช้เทคโนโลยีของกรมตามสภาพภูมิสังคม เพื่อยกระดับการผลิตพืชของเกษตรกรในพื้นที่ให้สามารถสร้างรายได้ และพึ่งพาตนเองได้อีกด้วย นอกจากนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบุรียังได้วางแผนการขับเคลื่อนต่อยอดผลงานในอนาคตเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาพืชสายพันธุ์ใหม่ๆ การพัฒนาเทคโนโลยีการใช้ชีวภัณฑ์และปุ๋ยชีวภาพ เพื่อส่งเสริมการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะในการผลิตพืช รวมถึงการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนให้เกษตรกรต่อไป